สวัสดีด้วยนะครับผมทันนี่โทบันี่นะครับผมเหมือนเดิมว่าผมเกมฮอนฮิลร์ออมนิอเอิร์ธกับตาที่เท่าไหร่ละครับไม่รู้นะครับผมและตัวนี้มีชื่อว่าตัวที่ผมเล่นนะครับมีชื่อว่าวอร์ชิปนะครับผมไปกลางนิดผมแล้วก็โอเคโอเคโอเคไปกลางกลางมาเพื่อนมาเตอร์อาร์มผมเล่นตาเนี้ยตาแรกผมเล่นไค่อยเก่งต้องบอกเพื่อนก่อนนะอันนี้คือที่อะไรวะสร้างจรตุคุ้มครอง มันจะเพิ dai, ่มดาเมจแล้วก็สตาร์ศัตรูแล้วก็เพิ่มเลือดเราด้วยพระเชฟบอกว่าถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะใช่ัมด้วยวะออกมาูกูเปรนาเขนียมันคนลรืขี้กะจย่านะ่าเฮียเฮยไม่ดันว่กูฟาร์มปลาล่างยวะ Never forget! I will answer in kind. Can you kill what the Third Corruption could not? Have? Hark! The call of him. Time moves forward, so must I. Can you kill what the Third Corruption could not? I for my people. I have faced far worse than you Can you kill what the third corruption could not? I have faced far worse than you Time moves forward so must I There is only survival Can you kill what the third corruption could not? I have faced far worse than you Every step for my people

เราจัดดูกำลังไปเลนล่างเรื่องอะครตอนนี้ไทม์มุ่งสู้างหน้าต้องทยังไงล้ววะต้องทำยังไงล้ววะ โอ้จะตายโอ้ยอย่าผิดแม่งไอ้สั์เออช้าเกินตอนคูบวกมึงไม่บวกอ่ะนายฮาว

there is only survival. I'm glad to have the spirits of my elders. I will answer in kind. Oh, you're hey, not not. Not There is only survival. Never forget. ไว้ผมตีแรงขึ้นเว้ยท่านผู้ชมเอไม่ใช่เหรอจะตีแล้วจะมีช็อตเป็นที่ตีแรงเฮ้ยตีตีคลิปดิเดี๋ยวถ้ามันเป็นสีฟ้าแล้วผมจะตีแรงท่านผู้ชมเอ้ยมือใช่ไหมมือต้องมีดิเอามือไม่มีเฮ่เป็นอะไรวะ Every step people. for my ก็ไม่ต่อติดแล้วติด็ดนะ There is only survival I will answer in kind เฮ้ยตัวนี้มันเดียววอร์ชีฟเนี่ยเฮ้ยยังติมคืออะไรวะเมื่อกดใช้จะสร้างออร่าและบัฟเพื่อลมทีมและตนเองเป็นเวลา12วินาทีบัฟจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่5%การฟื้นฟูมานา10และทำให้คูลดาวน์ทุกอย่างยกเว้นสกิลอันติเมท ลดลงเร็วกว่าเดิม2เท่าลดคูดาวอ๋คือมันก็จะบัฟงั้นแหละบัฟทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็สกิลว่าจะคูดาวน้อยลงนะครับผมกำลังไปช่วยแล้วปะสุดยอดกูจะโดนกูจะโดนกูจะโดนเฮ้ย ข้าหลังว้านี่ขจัดไปสามแล้วเหรอจะไงเพื่อนมาไปกายพดไม่ไง สองวิสองวิเอาแม่งเลยไหมเริ่มมีกินแล้วนะสัตว์ตังหายไปเออตีเข้าไปตีเข้าไปไม่อ่

กูเกืบตายวูดีนะผมมีสกิลดิเงย้เฮียกูกับเพื่อนองตามค้อมกันเลยเฮียเฮ้ยมาดอนจะเกิดเอากูสู้ไม่ได้กูกูไม่ใช่ตัวตีนะเว้ยนานนานนานมึงยังบอสเล่าตีนะตอนนี้ไม่ใช่กูแพ้นะไอ้สัตว์แพ้มาสองตาแล้วนะเฮ้ย หอคอยซุ่มเทพตอนนี้กองอ๊ะย๊ะอ๊ะว้าชีฟแบบนี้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 เออโหสกิลกูแม่งโคตรเอาอะสกิลสองชอบใช้ผายหนีก็เร็วเทียอะไรก็เร็วเฮ้ยมันเพิ่มมันเพิ่มมันนั้นด้วยนี่ เบตดเง็เบ r i t ปัปัอนตาลาความรักจะใจนากรใส่นรูขอแล้กันเอาเยโ่สมาร์ทโมเลดเลยนี่ไงเอาอะไสักที อ้าวอ้าวอ้าวมาดิดบบายเย็นๆน,นะปกติไม่มีเฮ้ยูจะติดผิดตายไมเนี่ยพิษอย่างแรงเลยเย็ดเคฟาดโอ้โหเร็วห่างการจริงๆ อย่างแรกเลยเดีกูออกเสกแม่งว่ะไอ้สาร้ยสวยเพื่อนู๋สวยไม่เกิดแล้วทันเดอร์ไม่เกิดแล้วมาออกนี่ก่อนเลยครับผมจะได้เพ <okay> ิ่มความแรงด้วยนะเสริมหน่อยดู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 ดเดี๋ยวเร็วไปดีกว่าเสริมเสริมไปเร็วพ่ไปเร็ว เอาไอ้เชี่ยกูไม่น่ากดเลยสัตว์หมดแล้วกูหมดแล้วบอกได้บอกได้บอกได้ตายมาสุดดับเนี้ยมุดเลยบอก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 เอออยู่ใกล้เสาไว้อยู่ใกล้เสาไว้มุนเอเล่ตายดับเนี้ยเบิเลย I move forward so much star i will return to, to the base for the rest pam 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 i will answer in kind. can you kill what the third corrupt so we have a yeah. way there is only survival ขอคอยซุ่มมันมูลเหรียเลยสวยโอ้โหเย้สารเดิ้ยกูไม่ได้คิวตลอดเลยอ่ะกูโคตรแรงนะสกิลอ่ะโอ้เสกเว้ยโอ้เสกอรือสกิลแม่งวะ กเราผูกวาร์มล,ลงเราบวกเลยนะ <c oughs> บอกเลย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 เพื่อนเอาเฮ้ยหรืมไป <c oughs> สวยๆดียังได้ไดสารเดยโทษมาลืมไป ไม่ลืมไปเฉยย่าสวยโอ้จบแล้วมั้งทีมเีเจนลีเจนใครเอาบ้างลีเจนลีเจนลีอยู่ด้านบนนะครเอาบ้างเนี่ยเร็วเร็วเลยเดี๋ยวขาอปลอมแรงกว่าเพื่อนมึงพร้อมกับกูปะล่ะ moves forward so must I women human you I will answer in kind kite generation oh hi there I'm gonna care cool still be hammer' forward so must I

there is only survival Time <laughs> moves forward, so must I My gratitude to the beasts <laughs> for their heroic defense of war lies <laughs> in this Until my tribe is avenged, I will not rest I will answer in kind รอจังหวะดีๆก่อนเฮ้ยนะเอานะเอาโมกให้เลยเข้าได้เลยนะกูเข้าไปแล้วกูเข้าไปแล้วเออ้ยจงกุฏิเอ้ยตีมันตีมันเออ สวยแดมสวยแดมแดโดนตายเองด้วยตัวหลังมปตัวนึงเปล่าวะาเห็นไหมเบไเ็วสวยมากขอเล่ถออเลยเชียดตายวะ,ยยวะ,ยยวะถ้ามาสก,กิลหนึ่งก็ตายแล้วื่อกี้หมอผ่าเลยเฮีย อรอริเจเน่เนี่ยเฮียอะไรนี่เลยเกิดยังเจเจเน่เกิดยังเขาน่ะอ๋อ

chai, <N> guo làm gì tốt nhất hìa, guo guo sẽ không ta nhiều, anh sinh guo thoát ơi, ui, mà tôi làm nhiều guo anh, thế này nè, ui, thỏi quên bị เด็กกออกเซิร์ฟแม่งไหวีตีเร็วแม่งไหวสัทำบ้า ตัเดเลยตัเดเลยตัดเลยสกิลหนึ่งกูเรื่อยๆอ่ะกูเลยอืมม่ดีกู้โคตรโหดอ่ะกูโหดเลยโคตรเก่งแม่งเก่งจัดไอ้เหี้ยเฮ้ยกูชอบตัวนี้ว่ะไอสัตว์วอร์ชีฟเนี่ยดูดิมันวิ่งผ่านป่าได้ด้วยเหี้ยเอา โอ้ยเชื่ยไอ้ททันเดอร์สัตว์แม่งมยทันเดอร์เจอกูสัตว์เอ้าก็ทอนแม่งว่ะไอ้ียก็อนออกีแม่งมามาเจอกูดบั๊มา เฮ้ยเจอกับตัวที่ใช่แล้วเวย้ยตอนแรกตัวที่ใช่ผมผมเล่นไปหมดแล้วไงผมไม่คิดว่าตัวที่ผมแบบไม่เคยเล่นอย่างเงี้ยมันจะสนุกขนาดนี้เว้ยยังไม่ได้ลองเล่นดิจเน่เลยผมอ่ะไม่เคยเล่นสักครั้งเลยในชีวิตเนี่ยแดมเปียร์ด้ต้องลองเล่นละอ้าวดอนมึงอยู่ไหนกูไปตามมึงเลยดอนออคอยซุ่มมันโบลี่แล้วไล,ล่ล่าแล้วครับกูอ่ะ เวลาเด็กหลงวิตา์ไปหามาได้ป่ะเพื่อนแต่กูยืนันพักแล้วยังมึงมานะไปหาไปไหนวะเพื่อนมาหาลูด้วยน้องราบีแป๊บนิดเดียวเดี๋ยวกูมา ตายอ๋อคอยสวยเพื่อนโอ้โหโมเหลียเลยมึงมาหากูนะกูจะไม่สิ้นชีพความผิดมึงนายฮาวโทษโทษเฮียเลยสัสโทษ ต่อเด็กเฮ้ยโอ้เบเฮรูจ,จบแล้วโอ้ฝั่งนั้นก็ไม่หมดเลยเฮียเอ้ยไม่หมดก็เฮียแหละสัตว์ไม่มันเอ้าเฮ้ยยอมแพ้แล้วเหรอเฮ้ยจบแล้วเหรอยอมแพ้แล้วเนี่ยนี่ก็คือบั๊กของเกมเดี๋ยวมันก็เด้งหลุดกันดูเด้งหลุดเพิบเลย เพราะว่านี้กูเคยไปมาก่อนนะศาสตร์โอเคครับผมก็โอ้ยสำหรับวอร์ชิปตาแรกของชีวิตถือว่าได้ดีมากเลยครับผมแต่ทีนั้นมันมันออกเร็วไปหน่อยไอ้เหียพอแบบมันเห็นรูปเกมไม่ค่อยดีนะแม่งออกไปเลยคนแบบนี้มันไม่ค่อยดีนะไอยเหียเขาเรียกว่าแบบเอาพูดตรงแล้วขยะขยะสวัสดิ์สถุวนนะ่ะต้องพูดแบบนี้ได้เลยครับเพราะว่าเกมฮอนสมัยเนี้ยแม่งรอห้องนานมากเพราะว่าคนมันเล่นน้อยมากเว้ยแล้วเกมมันก็จะปิดแล้วแล้วคนมันรอห้องอ่ะ รือถือว่ามันแพ้มาชนะแต่มันก็เล่นสมควรเล่นให้จบเกมเว้ยไ,ไม่ใช่มาแบบออกกลางคนันเห็นเกมไม่ดีแล้วแม่งก็ออกเหียมันไม่สมควรทํามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเออแล้วเพื่อนแบบวุสาแบบเกมมอ,อาจจะพลิกก็ได้เหียตัวฝั่งมันมีเกิดก็หลายตัวไอสัตว์ปับป๊บปงปั๊บเป็ดเียอะไรมีตั้งอัมบดงอัดด Libya, มาดอนอ้เหียถ้าสู้เล่นหน่อยอาจจะชนะผมมาได้เว้ยโอเคแม่งน้าหัวร้อนใชิบหายแล้วผมเจอมาหลายรอบหลายตาบ้างเหียทั้งทีมผมเคยเจอทั้งทั้งฝั่งศัตรูก็เคยเจอมันทําให้เกมแบบไม่สนุกเลยเว้ยแล โอ้คนแบบนี้แม่งต่อยสิบหมัดไม่พอใจเลยที่เอาไปพันหมัดไปโอเคผมก็วชีพตาแรกของชีวิตก็ขอลาไปก่อนครับผมสุดสดีครับเดี๋ยวผมได้มีแกแน่ถ้าผมยังเล่นถ้าผมเล่นตัวครบแล้วผมต้องได้มีแกแน่โอเคบ๊ายบายลาก่อน